สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ผมคนเดิมเลยนะ วันนี้ว่าจะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมฮงไกล่าสุดนะ ลืมชื่อ แต่ก็นั่นแหละ ในแพทนี้นะ ก็จะเป็นเรื่องต่อจากคราวที่แล้วที่ พวกเคียน่า ถูกตัว ไปเที่ยวนะ ซึ่ง ตัวนั้นก็คือ ของพวก Flame Chaser ในกิจกรรมเนื้อเรื่องกิจกรรมอีเวนต์นะ ก็นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นนะสำหรับเนื้อเรื่องย่อของ อันที่แล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็น หลังจาก ต่อสู้กับบอสสุดท้ายในอีเวนต์ ซึ่ง ถูกผลักตกลงมานะ ตกลงมาที่ไหนสักที่แหละ ก็ ประมาณนั้น ในเรื่องก็จะประมาณนั้น ส่วนอีเวนต์ต่างๆก็จะมีกิจกรรมที่ น่าสนใจนะ อย่าง gameplay ที่ เป็นแนว side-scrolling นะ ก็เป็นแนว 2D ก็ ไม่รู้จะพูดยังไง ก็คล้ายๆเอลซอนนั่นแหละ <laughs> เป็นการเดินแบบ 2D นะ ก็ ส่วนใหญ่อาวุธก็จะเป็นปืนนะ มีระยะประชิดแล้วก็ระยะไกล เป็นการเล่นอีเวนต์แบบ เก็บ ด่านเพื่ออัพเวลนะ ส่วนใครอยากได้ตาพิเศษของกิจกรรมก็ต้องฟาร์มนะ <laughs> ก็กิจกรรมก็จะมีเพชรด้วยนะ อย่าลืม ไปเล่นกันด้วยนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเพชร แล้วก็มี อีกอันหนึ่งก็จะเป็น ไอตัวเลือกนะ ว่าจะเอา buff ไหนนะ เป็นที่ใส่ buff ของสติ๊กมา นะ ก็ประมาณนั้นสำหรับภาพรวมโดยวิด ส่วนเนื้อเรื่องก็จะเป็น ในเรื่องโดยรวมก็จะเป็นเกี่ยวกับปีใหม่นะ ซึ่ง patch เราช้ากว่านะ patch Global patch C เนี่ยช้ากว่าจีนนะ แน่นอนว่า patch นี้ ความจริงแล้ว เนื้อเรื่องมันต้องตรงกับเดือนมกรานะ แต่ late มาเดือนหนึ่งนะ ในเวอร์ชัน ทั่วโลกก็นั่นแหละ ส่วน กิจกรรมน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ กิจกรรมนี้นะ <laughs> กิจกรรมนี้ก็ น่าจบลงเพียงเท่านี้นะ ส่วนพวก อาวุธพวกระบบสุ่มก็ มันเป็นปกติของอีเวนต์นะ เขาชอบทำมาแบบนี้ ทำให้คนเล่น enjoy มากขึ้นนะ ก็ ประมาณนั้น สำหรับคลิปนี้นะ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรพูดถึงนะ เพราะว่าในเรื่องก็ ถ้าเกิดเป็นสายอ่านก็จะรู้สึกฟินมากครับ dialogue ระหว่างการปฏิสัมพันธ์ของ พวกเควิน 13 วีรชนนะกับ พวกเคียน่าที่ได้มาเจอกันแม้จะเป็นแค่อีเวนต์ก็ตาม <laughs> ก็นั่นแหละ ส่วน เนื้อเรื่องบทที่ 35 จะมี ใน เดือนมีนานะ ประมาณ ที่คาดการไว้ก็จะประมาณที่ 16 มีนานะจะเป็น แอคที่ 1 หรือช่วงแรก ก็ ติดตามรอกันได้นะ แล้วก็ คนที่ ไม่กลัวเรื่อง spoil ก็ เดี๋ยวจะมี ฮงไกจะปล่อยแอนิเมชันสั้นออกมานะ ซึ่ง จะเป็น ของเคียน่านี่แหละ แต่ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่ได้ดู spoil มา แต่ก็นั่นแหละ ตัวอย่างมาแล้ว ก็ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ ส่วน เรื่อง บทที่ 34 ก็คงจะทำไม่ทันแล้ว <laughs> ถ้าเกิดจะทำก็จะทำสรุปนะ ประมาณนั้นสำหรับบทที่ 34 เพราะว่าบทที่ 34 มันจะเป็น ช่วง แบ่งเป็นช่วงๆ แล้วก็แต่ละช่วงก็จะมี ความสำคัญของเนื้อเรื่องที่ต่างออกไปนะ ก็ เดี๋ยวไว้พูดในคลิปอื่นแล้วกัน ส่วนใหญ่ก็จะจบตรงนี้แล้วนะ ส่วนอย่าถามเรื่องกาชานะ เพราะว่าเกลือ <laughs> โคตรเกลือเลยนะ ก็ ยังไงก็ วันนี้ก็ขอลาตัวลาไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้ก็ จบกันไป แล้วก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่า <laughs> ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ถ้าเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ ก็ สำหรับ คนที่อยากดูไกด์หรืออะไรที่ผมทำนะ ก็จะมี HOYOLAB นะ ซึ่งผมไป active ที่นู่น สักพักแล้ว แต่ก็ไม่บ่อยนะ จะประมาณ ช่วงท้ายๆ patch ผมจะไป ทำไกด์ทำอะไรนะ ก็ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บาย สวัสดีครับ